ได้ยินไม่ได้เสียงดัง
ถามดิ
Siri เนยอ่ะขอเย็ด Siri หน่อย
ช่วยอะไรไหม
กูยังไม่ได้ถามเลย มึงบ้าหรือเปล่า
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับ
กูยังมา Siri ทำอะไรอยู่
เฮ้ยถาม Siri ได้กินน้ำป่ะ
ฉันทำอะไรอยู่งั้นเหรอก็คุยอยู่กับ
อ้าวมึงตลกอ่ะกูถาม
<laughs> คุณอยู่กับคุณ
อ้าวถ้าเกิดว่างอ่ะขอเย็ดหน่อยได้ไหม Siri
เอ้ยมันไม่ตอบเหรอ
จะปราศัยกับใครนั้นอย่าตัดทันตะก็ให้เครื่องหู
นี่มึงโทรศัพท์กูแต่มึงด่ากู แต่มึงเป็นใครเนี่ย อ้าวถ้ามึงด่ากูงี้กูชื่ออะไร
จะทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกัน
จะเป็นไปไม่ได้ยินมึงงอนกูเหรอมึงเมินกูเหรอ กูถามว่ากูชื่ออะไรมึงจะมางอนกูทำไมเนี่ย
พูดแบบนี้ไม่น่าฟัง
กูถามว่ากูชื่ออะไรมันไม่น่าฟังตรงไหน
กูไง
ที่กู
เราชื่ออะไร
งอนกูแล้วทำให้เข้าเว็บไซต์ไอ้เหี้ย
เราชื่ออะไร
ทีนี้ผมชื่ออะไรนะครับ
ฉันชื่อ
กูถามว่ากูชื่ออะไร ส้นตีนกูหลายรอบแล้ว Siri ครับตัวผมเองผมชื่ออะไรหรือครับ ซีรีส์เหี้ยเลย
กำลังฟังอยู่
ก็อ้าว
โปรแกรมเหี้ยวะเนี่ย
Siri ครับ ผมอ่ะคนที่ใช้โทรศัพท์ผมชื่ออะไรหรือครับ
ยาวไป ที่ตอบ
อ้าวค้างเลยค้างคิดอยู่นะมึงอะคิดอยู่
ฉันฟังเพลง
คุณชื่ออะไรครับ Siri
กูไม่ได้ร้องเพลง มึงมาฟังเพลงนี้เหี้ยอะไรของมึง
ด่ามันอีดอก
ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกฉันแค่เหงาไง Siri
ฉันเสียใจที่ได้ยินอย่างนั้น คุณคุยกับฉันได้นะเคราทาโค
กูชื่อปรัฐกร ไอ้เชี่ยมึงแรกกูเพลาทาโคน เรียกจะพ่อแม่กูตัวสั่นเลยนะไอ้สัส
มาเต็มมาเต็ม
ผมอ่ะชื่อปรัฐกรไม่ใช่เพลาทาโคน เอาณัฐกรเหี้ยอะไรแม่ง
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับ
กูไม่ได้ต้องให้มึงหา
คืนแล้วก็อย่างเงี้ยทั้งคืนอ่ะ
ขอโทษด้วย ฉันไม่เข้าใจ
อันนี้ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
เออมึงไปนอนเถอะกูจะไปแดกเหล้าแหละ
จบเลยจบเลย
ฉันขอโทษด้วย
กูไม่ได้ว่ามึงกูบอกว่ากูจะไปกินเหล้า
พูดแบบนี้ไม่น่า
เอ้ากูไปกินเหล้ากูผิดตรงไหนเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยวางแม่งวางแม่งไอ้สัตว์ไม่ต้องคุยวางกดวาง